เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับเกม Dragon Ball Z Dokkanbattle นะครับ คุณเห็นข้างหน้าไหมนี่คือ Goku Black ที่ดีที่สุดในเกม เป็น Goku Black วงเล็บว่าผมดำนะครับ ไม่ได้แปลงร่างเป็นร่างผมม่วงหรือว่าเป็นร่างฟิวชั่นอะไร นี่คือ Goku Black ร่าง base ที่ดีที่สุดแล้ว เพราะมันเพิ่งได้รับการ Super EZA ใหม่ในเซิร์ฟเวอร์เรานะครับ ก็เซิร์ฟเวอร์ Japan เนี่ยได้ไปก่อนกัน ถ้าเกิดว่าใครดูติดตามข่าวสาร Dokkan ช่วงนี้นะ Japan น่ะได้ไปก่อนในกิจกรรมของ Goku Black โรเซ่เหลือง แต่ว่า จี บี เนี่ยเพิ่งจะมาได้วันนี้ ซึ่งก็ถือว่าได้ตามมาแบบไม่ได้ช้ามากก็โอเค เดี๋ยวมาลองดูกันว่า Goku Black เหลือง Super EZA เนี่ยจะเก่งแค่ไหน และก่อนจะไปก็ขอพูดเลยว่าไอ้นี่มันลัดคิวมาพอสมควรนะ เพราะว่ามันคือตัวละครผู้นำแบบร้อย ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะหลังจากการ EZA อ่ะแสดงว่ามันข้ามขั้นการ Super EZA มาหลายตัวละครมาก เพราะว่าอย่างโบลี่แดงก็ยังไม่ได้ Super EZA เลย อันนี้ข้ามมาจากแบบว่าผู้นำยุคแรกอ่ะมาผู้นำที่แบบว่ามันมันใหม่กว่านะ ก็ไม่แน่ว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะได้เห็นตัวละครที่คุณอยากให้มันได้ Super EZA ในเร็ววันก็ได้ เช่นแบบพวกตัวละครอื่นอย่างโกคูบูไคโอเคนสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันก็คงแนวเดียวกันกับโกคูแบ็กเลย เป็นผู้นำสายเดียวกัน ก็นั่นแหละ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ทีมที่ผมใช้ผ่านเดี๋ยวผมขึ้นไว้ด้านข้างรูปภาพในคลิปแล้วกันว่าผมใช้ทีมไหน มันเป็นตัวละครที่แพ้ทางพลังขึ้นเต่านะครับ ก็ไปจัดพวกพลังขึ้นเต่าตัว EZA ลงเล่นด่าน Super EZA ของมันก็น่าจะผ่านกันไหว เพราะว่าทีมนี้ก็ตัวละครเก่งเยอะแล้วก็กว้างด้วยนะครับ มาหลังจากอัปเกรดความสามารถขึ้นมาเนี่ย มาลองดูที่ความสามารถกันเลยอย่างเดียว เพราะว่าไอการ Super EZA เขาก็ไม่ได้เปลี่ยนเรื่องของผู้นำหรือท่าไม้ตายอะไร passive หลังจาก Super EZA นะครับ จะมีการได้รับ เอ ที เค Defense บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อลูกแก้วที่เก็บได้ อันนี้คือความสามารถที่หนึ่ง เป็นตัวละครแนวยิ่งกินบอลเยอะยิ่งเก่งนะครับ ยิ่งแรงยิ่งถึกขึ้นไป แล้วก็ความสามารถที่สอง ถ้าเกิดว่าเก็บลูกแก้ว สาม ลูกหรือว่ามากกว่าเนี่ย จะมีการได้รับ Defense บวกอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนโจมตีด้วย มันไม่ได้หมายความว่าถ้าคุณเก็บบอลสามลูกเนี่ย คุณได้ Defense เด้งเลยหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ไม่ใช่ มันจะบวกให้ตอนที่คุณเริ่มโจมตีในจังหวะนั้นถึงค่อยบวก Defense เพิ่ม ซึ่งก็ต้องใช้เงื่อนไขในการกินบอลสามลูกนะครับ ถือว่าดีแล้ว เพราะว่าบวกหลังยิงมันเยอะนะ ส่วนความสามารถถัดมาเนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนลูกแก้วหนึ่งสีนะ ให้กลายเป็นลูกแก้วสีรุ้งได้ด้วย แล้วก็จะมีการได้รับ เอ ที เค Defense เนี่ยเพิ่มเติมอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อลูกแก้วที่เก็บได้ ถ้าเกิดว่าคุณเจอศัตรูที่อยู่ใน cat ของ Goku Family หรือถ้าหากว่าตัวละครทั้งหมดใน turn ของเราเนี่ยอยู่ใน cat Super Boss อ่า อันนี้เป็นเงื่อนไขที่อัปเกรดขึ้นมาที่ว่าไม่ได้เฉพาะทางเกินไป ถ้าคุณเจอโกแฟมเนี่ยมันจะเก่ง อันนี้คือความสามารถหลักของมันหลัง EZA ใช่ไหมไอ EZA ปกติอ่ะมันจะเก่งตอนเล่นกับพวกโกแฟมไง เพราะว่ามันได้ผลต่างๆมา เดี๋ยวเช็คดิว่ามันจริงหรือเปล่า ถ้ามันเจอโกไฟมันจะได้โบนัส เอ ที เค Defense เพิ่มเออของเก่ามีแค่นี้นะครับก็คือกลายเป็นตัวละครเฉพาะทางไปเลยแต่ของใหม่เนี่ยเขาเอาตัวอย่างทีม Super Boss อ่ะมาเป็นเงื่อนไขแทนซึ่งถือว่า perfect มากเพราะว่า Goku Black มันเล่นกับพวกทีมซามัสอยู่แล้วซึ่งทีมซามัสน่ะก็คือทีม Super Boss นั่นแหละครับเอาไว้ง่ายดังนั้นเงื่อนไขเนี่ยเอามาปิดบังจุดอ่อนแล้วก็จุดกังขาของมันได้เลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าคือยังไงคุณต้องเล่นในทีมซามัสอยู่แล้วไงมันก็เท่ากับว่าตรงเนี้ยได้ผลเต็มๆนะทั้ง เอ ที เค Defense บวกเพิ่มเติม สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อบอลที่เก็บแล้วก็เปลี่ยนบอลลุงเองได้เลยอย่างเงี้ยอันนี้คือผลที่ได้มาฟรีๆเลยหลังจากการ Super EZA ถ้าคุณจัดทีมพร้อมนะครับก็ดีมากๆความสามารถต่อมาจะมีการได้รับคีบวกหนึ่งแล้วก็ เอ ที เค Defense เนี่ยบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งบวกทุกครั้งที่ตัวละครตัวนี้นะครับได้รับการโจมตีเนาะไอการบวกคีเนี่ยมันตันที่ห้าคีแล้วก็ เอ ที เค Defense ตันที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือต้องโดนเตะมาสักอ่าห้ารอบนะฮะถึงค่อยทุกอย่างบวกเต็มที่เนาะแล้วก็ถัดมาเนี่ยมันจะมีการบวกโอกาสในการ critical นะครับบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆครั้งที่ว่าตัวละครตัวนี้ทำการรับการโจมตีครบสามรอบในการต่อสู้ การที่ว่าเกมเขาเขียนว่าทุกๆครั้งแสดงว่ามันก็นับโอกาสคีรวมกันได้แบบ stack ไปเรื่อยๆนะครับก็คือโดนเตะสามดอกแรกบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาส critical อีกสามดอกหลังก็กลายเป็นหกครั้งอ่ะก็บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นโอกาสคีสี่สิบอะไรเงี้ยก็จะบวกโอกาสคีไปเรื่อยๆทุกครั้งที่ว่าโดนรับตีนครบสามรอบซึ่งก็นับว่าดีมากถ้าเกิดว่าเล่นในยิ่งเกมยาวๆอ่ะโดนเตะเยอะขึ้นเยอะขึ้นอ่ะมันจะกลายเป็นว่าตัวละครเนี่ยตีคีได้ง่ายขึ้นมากๆเลยอาจจะไปแบบหลักแบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้ได้เลยเนาะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ง่ายๆแล้วเกิดว่าคุณเล่นให้มันรับตีนบ่อยอะไรประมาณนั้นก็ถือว่าดีครับ แล้วก็ความสามารถถัดมาเนี่ยจะมีการสุ่มเป็นลูกแก้วหนึ่งสียกเว้นสีเหลืองให้กลายเป็นสีเหลืองนะครับถ้าเกิดว่าเจอตัวละครฝ่าย super class ในฝ่ายตรงข้ามก็คือเจอตัวดีในฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะเปลี่ยนบอลเหลืองได้เลย เนาะโอ้โห แม่งมีทั้งการเปลี่ยนบอลเหลืองแน่ๆแล้วก็เปลี่ยนบอลลุ้งอย่างเงี้ยเหรอถ้ามันเจอตัวดีตัวนี้จะเปลี่ยนบอลโหดมากนะฮะแล้วก็สุดท้ายนะครับจะเป็นความสามารถในการ support ให้กับตัวละคร Extreme Class ก็คือทีมตัวร้ายได้รับคีบวกสามแล้วก็ Defense บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ Perfect มากๆนะครับเป็นความสามารถหลัง Super EZA ที่ดู สมน้ำสมเนื้อดีกับการ Super EZA เพียงแค่ว่าถ้าเกิดว่าคุณได้ Super EZA ก่อนน่ะมันก็จะมีสิทธิ์ในการไปไวกว่าชาวบ้านไงแต่ก็ถือว่า EZA ก่อนตอนนี้ก็เก่งก่อนชาวบ้านเช่นกันนะครับ ซึ่งเป็นตัว support นะตัวนี้บอกไว้ก่อนเลยเพราะว่ามัน support defense ให้กับเพื่อนแต่จะเป็น sup ที่ ทำ damage ได้สักหลักสิบห้าล้านอะไรอย่างงี้ซะมั้งผมว่านะ มันจะเป็นตัวละคร sup ที่ damage แรงมากๆนะมันคือ sup ดี พี เอส นั่นเองตัวละครตัวนี้ เดี๋ยวมาลองดูว่าเล่นจริงเนี่ย damage มันจะแรงแค่ไหนนะครับ เพราะว่าทีมมันเองอย่างรู้กัน support นั้นเยอะมาก support เยอะคู่ลิงก์ดีนะ มีลิงก์ Big Bad Boss ด้วยแต่ว่าผมไม่ได้อัพ ถ้าผมอัพลิงก์นี้นะ สุดยอดแน่นอนนะ สุดติ่งกระดิ่งแมว ก็โอเคนะครับ ก่อนจะไปเรื่องการอัพเส้นทางผมอัพประมาณนี้เลย หลังจาก Super EZA เนี่ยผมค่อนข้างจะไปทางเบิ้ลนำซะมากกว่า เพราะอย่างรู้กันว่าถ้าเกิดว่ามันโดนโจมตีครบ สาม ครั้งเนี่ย โอกาสคิมันสะสมขึ้นได้เรื่อยๆ ครั้งละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็คือถ้าเกิดว่าคุณโดนเตะ สาม ครั้งสัก สาม รอบเนี่ยโอกาสคิมันก็เยอะแล้ว ผมก็เลยแนะนำว่าอัพเบิ้ลนำจะจะเหมาะสุดนะครับ เบิ้ลนำและคีตาม หรือใครแบบไม่สนนะเพราะสุดท้ายแล้วเบิ้ลไปมันก็ไม่ได้บวกเอฟเฟกต์อะไรก็จะอัพคีนำเหมือนเดิมก็ได้ ให้มันตีคีง่ายๆไปเลย แต่ผมว่านะตัวเนี้ย damage มันแรงไง จริงที่ว่าเอฟเฟกต์อ่ะไม่ได้บวกเพิ่มอะไรเลยนะ แต่อย่างน้อยอ่ะมัน lower เอ ที เค defense ได้แล้วอย่างน้อยก็คือ passive มันคงทำให้ damage มันไปหลัก สิบ ล้านง่ายๆอ่ะถ้ามันติดเบิ้ลไม้ตายอ่ะก็เท่ากับว่าอะไรครับ ก็ได้ตีไม้ตายอีก สิบ กว่าล้านอีกรอบหนึ่งไง มันก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบก็ดูดีไปแบบแล้วแต่ความชอบละกัน ก็เนาะเดี๋ยวเราไปเล่นกันนะครับ ทีม แอล อาร์ สามารถเขียวแน่นอน ไปฮะ มาฮะทุกคน แต่จะมาเล่นกับด่านที่มันไม่ได้ยากอะไร แต่ก็มีสิทธิ์ในการได้showcase แบบเจ๋งๆ อยู่เหมือนกันกับด่านนี้นะ ด่าน เจ็ด ปีนะครับ เพราะว่าจะตรงเงื่อนไขที่ว่าเราเจอตัวละครตัวดีด้วย ผมว่าไอ้ buff ตอนเจอตัวดีเนี่ยมันก็สำคัญไม่แพ้กันนะ เพราะว่า buff ตอนเจอตัวดีเนี่ยมันทำให้ Goku Black Super EZA ของเราอ่ะเปลี่ยนบอลเหลืองได้ ซึ่งเปลี่ยนอ่ะเป็นการเปลี่ยน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย เพราะว่าตัวละครที่ว่าตัวละครมันเองอ่ะก็เล่นกับการยิ่งกินบอลเยอะยิ่งเก่งดังนั้นการเปลี่ยนบอลเหลืองแน่ๆเนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วนะครับ มันอาจจะไม่ใช่passive ที่ว่าบวกเปอร์เซ็นต์ตัวเลขตรงๆตรงๆเลย แต่แบบผมบอกเลยว่ามันเกี่ยวข้องกับความสามารถของมันที่แบบว่าทำให้มันโหดขึ้นได้แน่ๆไอการที่ว่าเปลี่ยนบอลได้เนี่ยดังนั้นผมจะบอกว่าถ้าเจอตัวร้ายเนี่ยมันก็เล่นได้นะ หมายถึงว่าโกคูแบ็กเนี่ยเจอกับด่านตัวร้ายก็พอเล่นได้ แต่น่าจะอาจแบบว่าไม่ได้รุนแรงเท่ากับเจอตัวดีหรือเปล่า แต่สุดท้ายก็คือมันคือการเปลี่ยนบอลนะครับ อยู่ที่ว่าจังหวะเธอนั้นก็เปลี่ยนบอลสวยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเปลี่ยนบอลสวยแล้วได้กินบอลทั้งหมดอ่ะมันก็ทำให้ตัวละครมันเองเก่งเต็มที่ไง คือตัวนี้มันเก่งกับพวกการกินบอลครับ ถ้าบอลมันเซตสวยกินบอลสักสิบลูกอย่างเงี้ยเก่งแน่นอน แต่ถ้ากินบอลสักห้าหกลูกเนี่ยนี่ก็อาจจะ drop ลงมาหน่อย แต่เดี๋ยวมาลองดูว่าตัวนี้เนี่ยกินบอลไปเท่าไหร่ ตีไปเท่าไหร่เดี๋ยวมาลองแวะชมกัน ผมจะพยายามเก็บบอลทั้งแบบเยอะหรือไม่เยอะนะ เพื่อได้เห็นว่าแบบว่าเออมันห่างกันเท่าไหร่เรื่องของ damage อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มา อีกอย่างที่น่ายินดีก็คือการมาของ Super EZA Goku Black ผมดำตัวเนี้ย น่าจะทำให้ Goku Black เหลืองตัวโดคังเฟที่ที่แบบมันมาเซิร์ฟเวอร์ จี บี ก่อนอ่ะเก่งขึ้นแน่ๆ เพราะไอ้ตัวล่างนี้เนี่ยมันต้องกินบอลลุงนะครับ มันต้องกินบอลลุงเพื่อเก่งเว้ย การที่ว่า Goku Black Super EZA เปลี่ยนบอลลุงได้เนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าสนใจใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวมาลองไปเล่นแวะด้วยกัน แต่อาจจะต้องให้ตัวโรเซ่ไปอยู่ด้วยกันกับมันเองอะนะ เพราะว่าเราจะมาให้โกคูแบล็กผมดำอยู่ role หลักตลอดไป บอกเลยว่าถึงแม้จะเป็น sup แต่ก็จี๊ดจี๊ดได้เลยนะน้อง เป็น support ที่ damage แม่งจี๊ดได้จริงๆ แล้วมี support จากโรเซ่แดงด้วยนะครับ มา ลิงก์ประมาณนี้ โอ้โห ถ้าผมอัพลิงก์ Big Bad Boss น่าจะสวยกว่านี้อีก defense ตั้งต้น เก้าหมื่น นะครับ อันนี้คือมันน้อยอยู่แล้วไม่แปลก เพราะว่ามันต้องกินบอลก่อนไง อ่ะ มาลองดูนะครับ defense turn นี้ตั้งต้น เก้าหมื่น มีลิงก์กับโรเซ่แดงและ support จากโรเซ่แดง พอผมเก็บบอลตรงนี้ไปกี่ลูกเอ่ย อ่าสิบลูกนะครับ จาก defense เก้าหมื่น เก็บไป สิบ ลูก buff จาก เก้าหมื่น นะครับ กลายเป็น สี่แสน ซึ่ง สี่แสน defense นี่ก็ มันคือการตั้งต้นของมันหลังจากการเก็บบอลอีกที แต่ถ้าเกิดว่าใครยังจำได้ ถ้าเกิดว่าเราเก็บบอลสามลูกเนี่ย ตอนมันเริ่มโจมตีอ่ะ มันมีก้อน defense บวกหลังยิงอีกนะ ถ้าเกิดว่า สี่แสนเมื่อกี้ยังไม่เต็มที่ หลังจากเริ่มยิงบวก defense อีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแม่งปาบอลไปแปดล้านเก้าเลย โอ้โห อีกรอบหนึ่งธรรมดานะครับ น่าเสียดาย โดนเตะมาก็ได้ เดี๋ยวนะ ยังไม่ได้โดนตีไม่ได้เก็บ stack อะไรแต่แบบยิงแปดล้านเก้าโอเค โอเคเลย <laughs> โอเคเลย <laughs> แรงเชี่ยๆแน่นอนฮะ เพราะว่า มันต้องมันต้องบิวด้วยตัวเองนะ มันต้องโดนโจมตีเพื่อตัวเองเก่งขึ้นแรงขึ้นอ่ะ แล้วหมายความว่ามันจะแรงขึ้นอีกร้อยห้าอีกร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม buff เอ ที เค Defense อีกร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ฮะ ที่จะตามมาหลังจากโดนเตะครบห้าครั้ง โอ้โห <laughs> โกคูแบ็ก super EZA แม่ง มันต้องบ้าแน่ๆครับ หลังจากมันบิวอะไรมาเต็มแล้วนะฮะ ผมก็ลืมไปอะไรบางอย่างว่าเออ มันต้องโดนโจมตีดีกว่า แต่เมื่อกี้ถือว่าเวอร์แล้วนะแปดล้านเก้าตัว support defense support คีให้เพื่อนน่ะ มันคือ support นะเว้ย มันไม่ใช่ support หำหรือหาเลย แม่งคือ support เฉยๆที่แบบว่า มึงยิงอย่างนั้นได้เลยเหรอนะ โอ้ บ้าบอ จริง อีกตัวละครบ้าบอแห่งเกมมาอีกแล้วครับ สมัยใหม่ก็อย่างนี้แหละ ใกล้สิบปีได้เกมแม่งเปิดมานานเกินไปตัวละครทุกตัวแม่งบ้าหมดละไอ้เหี้ย ตัวละครไหนโผล่เข้ามาช่วงนี้นะมึงจะเป็นตัวละครที่บ้ามากๆอ่ะ เอาละครับ มาลองดู turn หน้ากัน ระหว่างนี้ก็แวะพูดคุยกันแล้วกันนะครับ ก็เป็นไงบ้างทุกคน <laughs> ไม่ลงคลิปมาหลายวันมาก ผมผมไม่ใช่อะไรนะ ผมแบบอยากพักก่อนเนี่ยตอนก่อนที่เก้าปีจะเข้ามาอย่างเงี้ยขอพักเลยแล้วกันกิจกรรมช่วงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรใหญ่โตมากไอ้พวกคลิปเลโซเลซงอะไรเนี่ยก็ตอนแรกว่าจะทำนะแต่ว่าขี้เกียจครับก็เลยอ่ะ ปล่อยแล้วกันแต่พอคลิปอะไรอย่างเงี้ยมาก็ต้องทำนะเพราะว่าแหละ ตายอ่ะมาใหม่เมื่อกี้ตายไปกำลังพูดอยู่เลยพูดไม่จบนะคือผมแบบ รอรอทำคลิปใหญ่ๆก็ตอนเก้าปีเดี๋ยวมันใช้พลังงานเยอะทำหลายคลิปด้วยแล้วก็ช่วงเนี้ยผมก็จะเน้นทำคลิปที่มันจำเป็นไปก่อนเช่นพวกคลิปตัวละครอย่างเงี้ยครับ Super EZA ที่หลายคนรออย่างเงี้ยพวกตัวละครที่หลายคนเขารอดูกันนะผมจะทำอย่างฟรีเซอร์เนี่ยไอ้ฟรีเซอร์ยืมเพื่อนเนี่ยผมต้องทำยืมเพื่อนเว้ยแต่ผมรู้สึกว่าฟรีเซอร์ หลายคนคงแบบว่า <laughs> ไม่อยากดูมั้ง เพราะหลายคนคงแบบยังไงหลายคนก็คงข้ามฟรีเซอร์แน่ๆเพราะเก้าปีจะมาแล้วไงผมก็เลยแบบผมก็ไม่ได้เปิดฟรีเซอร์ด้วยผมก็เลยช่างแม่งไม่ทำคลิปมาเลยแล้วกัน เพราะว่าทำก็ต้องไปยืมเพื่อนเล่นอีกอ่ะมันมีหลายปัจจัยที่ทำให้ผมแบบว่าเออขี้เกียจในส่วนนี้ด้วยนะก็ต้องเข้าใจกันด้วยแล้วกัน มาก็มาเล่นกันต่อนะครับ turn นี้ก็อันนี้เปิดมาสวยเลยเพราะว่ามีคู่เป็นโรเซ่ที่ผมบอกไป มาเล่นคู่ด้วยกันได้ดีมากอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มเล่นเริ่มต้นกันใหม่แล้วกัน อ่า โอ้โหเก็บเก็บบอลสิบสี่ลูกในรอบนี้ จาก เก้าหมื่น ก็จะกลายเป็น สี่แสน กว่า ห้าแสน นะฮะ defense ไป ห้าแสน แล้วโอ้โห คือตัวละครนี้ดูยังไงก็เวอร์ครับ เพราะด้วยความที่ว่าอันนี้คือแบบมันไม่ได้ มันยังไม่ได้ผลจากการที่ว่าตัวเองโดนตีแล้วเก่งขึ้นเลยอ่ะเนี่ย ยิ่งโดนตียิ่งเก่งนะเมื่อกี้โดนเตะดักหน้าก็บวก เอ ที เค Defense ไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยิง damage ไปสิบแปดล้านนะครับเห็นเลยเห็นได้ชัดเลยว่า <laughs> เห็นได้ชัดเลยว่าแม่งเวอร์แค่ไหนฮะ คือแบบแล้วเมื่อกี้โดนเตะอีกสี่อีกสองครั้งก็กลายเป็นสี่ครั้ง damage turn เมื่อกี้นี่เด้งไปยี่สิบล้านได้เลยครับ คุณดูความโหดร้ายของเขาสิยี่สิบหกล้านเหรอ เฮ้ย นี่แหละครับทีนี้คุณก็เข้าใจได้ยังว่าทำไม Super EZA เนี่ยมันไม่ต้องเปลี่ยนเอฟเฟกต์ท่าไม้ตายก็ได้เพราะเขาเอาความโหดของตัวละครเนี่ยมาอยู่ใน passive แล้วไงคือแบบกลับมารอบใหม่อ่ะ จี๊ดจ๊าดแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวนะโดนเตะครบสี่ครั้งก็ได้พลังน่าจะใกล้เต็มแล้วต้องโดนเตะอีกรอบหนึ่งต้องโดนเตะครบห้าครั้งนะผมว่าบิวอัพก็ไม่ได้ค่อนข้างจะทำยากเย็นอะไรก็ง่ายๆอยู่เหมือนกัน เพราะว่า ด่านใหม่ๆต่อให้มันเก่ง มันเก่งตั้งแต่ phase แรกเลยก็จริงอะแต่ผมว่านะ ถ้าให้มันได้เริ่มยิงไปก่อนอะเก็บลูกแก้วเยอะแล้วเริ่มยิงอะ defense มันก็พอรับธรรมดาเว้ย ไอ้ defense โกคูแบล็คเหลืองของเราอะเพราะมันก็ defense ไปหลักแบบห้าแสนหกแสนเป็นล้านได้เลยอะ defense มันหลังยิงอะถ้าคุณเก็บบอลเยอะๆไปล้านแน่ๆซึ่งมันเพียงพอในการรับการโจมตีธรรมดาอยู่แล้วนะครับไม้ตายก็อีกเรื่องหนึ่งว่าเป็นด่านอะไรตีแรงแค่ไหนอะไรเงี้ย ซึ่งถือว่าดีมากนะครับ เพราะมันก็ไม่ได้ใช้เวลาในการบิวอะไรโดนเตะธรรมดาห้าครั้งเนี่ยคุณคุณสามารถหาเรื่องทุกคนไปถ้วยเลยครับตัวละครตัวนี้ มันสามารถเลยแบบว่าปาบอลยัดหน้าใครก็ได้แล้วอะคือมันเป็นขาใหญ่แห่งถิ่นและ ขาใหญ่แห่งทีม นะ มาเฟียคุมธุรกิจนะฮะบอกเลยอันนี้เรียกได้ว่า เก่งมากๆเลยมันเหมือนกับบูเด็กเลยนะที่ว่าเป็นตัว sup แห่งทีมแล้วก็ damage แรงด้วยซึ่งผมมองว่าโกคูแบ็กเนี่ยเก่งกับบูเด็กอีก ซึ่งแน่นอนเพราะว่าตัวละครมันใหม่กว่าไงแล้วก็ได้ super EZA ด้วยบวกกับว่าโกคูแบ็กก็มันเก่งก็จริงนะแต่ว่าเก่งเฉพาะทีมก็คือทีมมันเอง อย่างบูเนี่ยมันยังมีที่ให้ไปกว้างกว่านิดนึงแต่ผมมองว่ายังไงโกคูแบ็กก็ดูซ่าวาวซ่ามากกว่าว่ะ มันแรงเกินไปมันแรงแบบแรงจริง เอาล่ะครับมา รอบนี้เหมือนว่าลูกแก้วจะไม่สวยแฮะ defense ตั้งต้นแค่แสนสี่นะครับ ถ้าเราเก็บบอลไปแค่สองลูกเนี่ยไม่ work แน่ๆเลย โอ้อันนี้อันนี้อันตรายอันนี้อันนี้ค่อนข้างจะแย่หน่อย โอ้โหอันนี้ลำบากเลยอะ <laughs> ทำไมลูกแก้วรอบนี้เป็นอย่างนี้วะเนี่ยลูกแก้วไม่ดีเลยอะ ต้องใช้เทมนะฮะ แล้วก็อ่ะ หาบอลให้มันได้กินได้ใช้ซะ อย่างนี้แล้วกันหกลูกก็ได้วะยอมใจไป อ่ะ defense ตั้งต้นแสนใช่ไหมก็เป็นห้าแสนห้านะจากแสนสี่นะครับ ก็ดูโอเค คือโกคูแบ็กเนี่ยข้อเสียคือถ้ามันกินบอลแค่สองลูกอ่ะมันจะอ่อนเลยนะ เพราะว่ามันเก่งมากถ้าคุณกินบอลเยอะอย่างน้อยขั้นต่ำขอให้มันกินบอลสามลูกเว้ยถ้ามันกินบอลสามลูกเนี่ยหลังโจมตีมันได้ defense บวกร้อยห้าสิบอันนี้สำคัญจริง ทำไงก็ได้ให้เกิดว่าคุณเนี่ยให้คุณอ่ะ เก็บลูกแก้วเกินสามลูกอ่ะก็จะดีแล้วสำหรับโกคูแบ็กเหลือง super EZA นะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาลองดูกันว่า damage จะเท่าไหร่แต่ว่ายังไม่ยังยังไม่ได้ buff เต็มที่นะครับ ยังโดนตีแค่สี่ทีอยู่อันนี้ แต่เดี๋ยวหลังจากจบ turn เนี่ยมันจะได้พลังทุกอย่างเต็มที่และได้ เอ ที เค Defense ทุกอย่างหนึ่งร้อยห้าสิบ สิบสองล้านนะครับ ก็ยังคงแรงอยู่แหละ มันคือตัวละคร support นะเอาจริงแล้วอะ อ่ะโดนเตะครบพลังแล้ว โดนเตะไปอีกก็โอกาสคิเด้งไปอีกนะฮะ จะเริ่มตีคิได้ง่ายขึ้นแล้วด้วยประเด็น ถ้าเป็นอย่างนี้ก็โอกาสคิติดตัวน่าจะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมั้ง เพราะว่าเราโดนเตะไปครบหกทีก็เด้งมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองครั้งอะไรเงี้ย ก็จะเริ่มถึกขึ้นมาเอ้ยก็จะเริ่มตีคีขึ้นมาง่ายมากๆแหละ ตอนนี้ก็คือทุกอย่างนะครับทรงพลังเต็มที่โกคูแบ็กของเรา ถ้าจะเป็นไปได้อยากเห็นพลัง damage ตุมๆอุ้มๆเนี่ยก็ต้องมี support เพิ่มหน่อยละกันนะนะถ้าคุณอยากเห็น turn เวอร์ๆเนี่ยก็ต้องเป็น turn ที่ว่าโกคูแบ็กเหลืองได้บิวอัพเต็มที่แล้วก็มีโกคูแบ็กเหลืองเปิดโดเมนไอโกคูแบ็กเหลืองโลเซ่ตัว Dokkan Fest ตัวใหม่แล้วก็โกคูแบ็กแดงเป็นตัว support ช่องสาม บอกเลยว่ามันจะสุดยอดแห่งความมัน เนี่ยไอตัวเนี้ยไอตัว support โลเซ่แดงช่องสามเนี่ยเล่นอย่างนี้ไปคู่กับโลของโกคูแบ็ก super EZA กับโกคูแบ็กโลเซ่เหลืองตอนเปิดโดเมนนะครับมันจะเป็น turn ที่เวอร์วัง turn หนึ่งเลย นะ การมาของ super EZA ตัวนี้แม่งทำให้ทีมนี้ก็จะเก่งขึ้นกว่าเดิมไปอีก เป็นทีมที่แบบว่าไม่ถูกทอดทิ้งนะมีตัวละคร buff ขึ้นมาเรื่อยๆนะทีมซามัสนะเอาจริงแล้ว คือตอนแรกก็คิดว่าหลังจากจบ World War เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ว้าวซ่ามาก แต่ก็มีตัวละครใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับ มีตัวละคร EZA ใหม่ Super EZA ใหม่อะไรอย่างเงี้ย เข้ามา buff เรื่อยๆ ทีมก็ไม่ตก meta แน่นอนถ้าเป็นอย่างนี้ ขนาดตัวละครทีมแม่งน้อยเนี่ย เออ ตัวละครทีมมันน้อยแต่แบบแม่งได้ buff เรื่อยๆเลยทีมลูกรักปะเนี่ย มาฮะ โอเค ผมจะเก็บ Active Domain ของโรเซ่เหลืองไว้ เดี๋ยวรอจังหวะที่มันคู่กับโรเซ่แดงที่ว่ากันไป ก็น่าจะสุดยอดถล่มทลายแน่นอนนะฮะ ไปโลหลักเหมือนเดิม เราจะให้โรเซ่เหลืองแหละช่องหนึ่ง เพราะว่ามีการ damage ก่อนโจมตีเนาะ แล้วก็เลี้ยงบอลเยอะๆไว้ ยิ่งเยอะยิ่งดียิ่งชอบนะครับ มา แปด ลูก อ่ะ defense ตั้งต้นแสนหกนะครับ เก็บไป แปด ลูก ก็จะกลายเป็น ฟับเจ็ดแสนแปด ซึ่งผมบอกแล้วว่ายังไงก็หลังยิงเนี่ยไปหลักล้านแน่ๆ เพราะหลังยิง defense บวก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จริงเลยที่ว่าตัวละครเนี้ยไม่มีเรื่องของการติดการหรือว่าการป้องกัน damage แต่ defense มันเยอะพอในการที่จะไว้ใจได้นะ ถ้าคุณกะจังหวะรับการโจมตีถูกอะมันเล่นสบายเลยเว้ย ขอแค่ว่าคุณรู้ว่าเออจังหวะเนี้ยโดนไม่ตายแน่ๆเลยว่ะ sense แม่งมา คุณกด item หนึ่งชิ้นน่ะคุณน่าจะไหวแล้ว หรือไม่แน่ก็คือถ้ามันไม่โดนไม้ตายอ่ะมันก็โดนตีไม่เข้าแน่ๆเพราะว่า defense ตัวเลขแม่งเยอะมาก มันเยอะพอในการรับการโจมตีปกติแน่ๆ defense หลักล้านกว่า การที่ว่า defense หลักล้านกว่าแล้วยังจะโดนตีเข้ามาเจ็บได้เนี่ย ต้องเป็นด่านประเภทไหนวะ มันมีไหมอาจจะมีนะแต่ว่าคงน้อยมากๆนะครับ หลักล้านกว่าจะโดนตีธรรมดามาเข้าได้นี่คือมึงต้องเวอร์มากๆแล้วแหละ เอาละครับ damage กับคูแบ็กรอบนี้นะฮะ แม่งเอ้ยไม่ได้เห็นสักทีไอโรเซ่เหลืองแม่งลำรัวๆ <laughs> โรเซ่เหลืองไม่เปิดโอกาสให้เล่นวะ คนนี้เขาเขาเบิ้ลเก่งนะฮะเขาเบิ้ลอย่างเดียวเลยเขาไม่เปิดโอกาสให้ใครทำงานสิบเจ็ดล้านนะครับผมยัดเข้าไปแล้วคิไหมคิแน่นอนแล้วเบิ้ลอีกรอบหนึ่งก็สิบเจ็ดล้านเท่าเดิม และก็จะคิอีกรอบไม่คิแต่ก็ตายอยู่ดีนะฮะนี่แหละ ผมเลยอัพเบิ้ลนำไงเพราะว่าถ้าคุณไม่ได้อัพเบิ้ลนำเนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่ว่าตีได้แค่รอบเดียวแล้วจบไปอะไรเงี้ยซึ่งผมมองว่า ไหนๆมันก็ตีแรงแล้วไงก็ขอให้มันหนำใจละกันซ้ำบอลเข้าไปอีกสิบเจ็ดล้านเนี่ยคงสะใจมากซึ่งอย่างที่เห็นเมื่อกี้สะใจจริงๆนะ damage ล้นมากๆเลย เดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันจะเปลี่ยนบอลสวยหรือเปล่าขอให้เปลี่ยนสวยเถอะจะได้เป็นการ showcase ที่แบบโคตรอลังการ perfect ไปเลยแบบ damage แรงๆอ่ะ เอ่อ ไม่สวยเลย ไม่สวย <laughs> ไม่สวยเลย แต่ก็ได้อยู่เพราะว่าบอลลุงมันเยอะการที่ว่าบอลลุงเยอะเนี่ยไม่ใช่ว่าดีต่อตัวละครตัวอื่นที่ว่าต้องการบอลลุงนะมันยังส่งผลดีต่อการค้าบอลได้ด้วยนะครับมันจะค้าบอลในสนามได้ง่ายขึ้นเนี่ยเอาง่ายๆก็คือมันจะเซตบอลได้แบบดูสบายตาสะดวกมากขึ้นเลยมานั้นน่ะ มาเปิดโดเมนก่อนนะครับ support ไป พร้อมหรือยัง turn นี้ไม่ตายแน่นอนเพราะว่าผมมี item วิสป้องกันอยู่จาก turn เมื่อกี้นะโอ้โหเชี่ย แอนิเมชันบวก buff ใหม่อย่างนั้นเลย เอาละครับ defense ตั้งต้น คือแค่ defense ตั้งต้นก็สามแสนสี่แล้ววะ โอ้โห ไม่อยากคิดสภาพเลย เก็บบอลตรงไหนให้มันได้เยอะๆวะ เอ่อ อืม โอเค งี้ก่อนแล้วกัน ปั๊บ อ่ะฮะ แล้วก็นี่ครับ คงได้แค่เจ็ดลูกนะ แต่ผมว่าน่าจะเพียงพอแล้ว เจ็ดลูกก็ได้แหละ ไม่เป็นไรหรอก เก็บไปเลยเจ็ดลูก จาก สามแสนสาม defense ตั้งต้นกลายเป็นหนึ่งล้านหนึ่งแสน ถ้าผมเก็บสักสิบลูกนะ ถ้าผมเก็บสิบเก้าลูกหรือยี่สิบลูกนะมึง สองล้านตั้งต้นแน่ๆ เผลอๆสามล้าน <laughs> เอาละครับ มาลองดูกัน เนี่ยแล้วผมเก็บบอลเหลืองตรงนี้นะ บอลเหลืองเมื่อกี้ มึง defense ตั้งต้นสามล้านแน่ๆว่ะเพื่อน ระหว่างนี้นะครับ มาลองดูงานระบำของโกคูแบ็กโรเซ่เหลืองเคียวดีกว่า ไม่แน่ใจว่ามันจะ ผมว่ามันคงไม่น่า damage แรงจนถึงขั้นแบบฆ่าไอ้นี่ตายได้หรอกมั้ง มันไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นหรอกมั้ง ไม่ต้องเบิ้ลไม้ตายบ่อยแล้วกัน เออ แบบเบิ้ลธรรมดาก็พอแล้วอะไรเงี้ย ก็คงจะดีนะครับ มาแล้ว ไม่น่าพอ คือยังไงผมว่าเธอแน่ฆ่าได้ แต่ไม่น่าจะตายเพียงแค่ว่าน้ำมือของโรเซ่เหลืองคนเดียวหรอก ขอให้โกคูแบ็ก super EZA ได้เฉิดฉายด้วยนะ อย่าเพิ่งรีบไป ไม่ต้องรีบล้ำมากนะ เบาๆได้ก็เบาๆไป ครั้งท้ายแล้วมั้งไม่น่า ไม่น่า ไม่น่าจะตีเพิ่มแล้ว ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่ามันตีได้กี่รอบ โอเค ครั้งท้ายแล้วนะฮะ มาลองดูสุดหล่อของเรา Black Power Ball เท่าไหร่ บาป ยี่สิบสี่ ล้าน แล้วคิไหม โอกาสคิเยอะอยู่นะ ไม่คิ อีกรอบนึง ธรรมดา สาม ล้าน แหน่ น่าเสียดายจังเลย แต่ก็นั่นแหละครับ แรงมาก เป็นตัว support ที่แบบว่า อย่างที่เห็นนะ damage มันวัดกับตัวละคร damage จ๋าๆเลยครับ มีในทีมก็อุ่นใจแน่ เพราะว่า damage เนี่ย คือแรงมาก แรงในการได้หลอดเลือดสักแบบสองหลอดสามหลอดได้ถ้าเกิดว่ามันติดคิแล้วมัน damage แบบคุณเก็บบอลเยอะพออะแม่งแรงเชี่ยๆ แล้วเรื่องการป้องกันเนี่ย ต่อให้ถ้าเจอด่านโหดจริงๆนะ โดนอัดไม้ตายเนี่ย อันเนี้ยผมบอกเลยว่าคงจะมีเจ็บบ้าง เพราะว่า defense มันมันเป็นล้านก็จริง แต่มันไม่ได้มีเรื่องของการที่แบบเอ่อติดการ์ดอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้มีไง ดังนั้นเวลาคุณเล่นน่ะ คุณก็ต้องแบบระวังดีๆว่าด่านมันตีแรงแค่ไหน คุณต้องบริหารเอาเองอ่ะ ต้องบริหาร item กดใช้เอาเอง แล้วก็ดูด้วยว่าด่านมันตีแรงแค่ไหน เพราะถ้าเกิดว่าคุณบริหารได้เนี่ย ตัวละครเนี่ยเล่นสบายมากนะครับ จริงด้วยว่าหลายคนอาจจะไม่ชอบที่แบบ มันต้องโดนโจมตีก่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณเชื่อผมเถอะ ถ้าคุณกะจังหวะเล่นดีๆอ่ะ คุณบิวแค่ turn แรกอ่ะ คุณสามารถทำให้ตัวละครเนี่ยแม่ง defense ไปหลักสองล้านได้เลย ซึ่งมันเยอะมากๆแล้ว ต่อให้เป็นสมัยใหม่อ่ะสองล้านก็ยังเยอะอยู่ดีเว้ย คือไม่ต้องมาบอกเลยว่าแม่งไม่มีการไม่มีการ damage แต่ defense ขนาดเนี้ย ถ้าคุณเล่นดีๆมันมันไหวนะครับ มันไหวแน่ๆนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครมีความเห็นยังไงกับตัวละครโกคูแบ็ก ผมดำ Super EZA มาลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเป็นตัวละครที่เอามาเล่นในทีมนี้เป็น main หลักอย่างแน่นอนเพราะว่าร่างผมดำโกคูแบ็กเนี่ยมันก็มีที่น่าอยู่มาใช้งานก็คือตัวอะไรก็มีแค่ตัวสีฟ้าที่เก่ามากๆแล้วก็ตัวสีม่วงที่ได้ EZA ซึ่งก็แบบใช้เวลาบิวช้าอีกต้องแปลงร่างต้อง stack ใช้ตัวเหลืองสู้ไปเลยอะ easy มากไม่ต้องอะไรมาก defense ไปหลักสองล้านง่ายๆแล้วก็ damage ก็แบบ เนี่ยอย่างที่เห็นนะยิงสิบล้าน easy เลยไม่ต้องไปใช้เวลาบิวเยอะนะครับตีคิก็ได้ด้วย support ก็มีตั้งแต่ต้นไม่ต้องรอแปลงร่างอะไรทั้งนั้นนะฮะเปิดมาเอาเลยแค่ว่าต้องรับตีนสักหน่อยนึงสักห้าครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งเอ่อแต่ต้องบอกนะว่าตัวเนี้ย ที่มันเก่งขนาดนี้ได้อะเพราะว่าผมปลดทางพวกตัวละคร Super EZA เนี่ยมันมีความที่ว่าแบบจำเป็นต้องปลดทางสักหน่อยอ่ะเพื่อให้มันเอามาใช้งานได้จริงๆจังๆเพราะได้เป็นเป็นตัว ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย ต่อให้เป็น goku สาม Super EZA สีฟ้าเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะดูไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะ คือจะเห็นได้ว่าตัวละครพวกเนี้ยมันต้องปลดทางนะครับก็บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณมีแค่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันอาจจะไม่ดูเวอร์กว่านี้ทำให้การเล่นจริงเนี่ยก็ต้องระวังกว่าเดิมด้วยแต่ถ้าเกิดว่าคุณได้ปลดเส้นทางเหมือนผมสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองเส้นทางอะไรเงี้ย มันจะเวอร์มาก มันเป็นตัวละครที่แบบแม่งทุกอย่างคือ easy หมดและต้องบอกด้วยว่าผมไม่ได้อัพลิงก์สิบนะครับถ้าคุณมี Big Bad Boss ลิงเวลสิบมันจะเวอร์กว่านี้ที่คุณเห็นในคลิปอะ ยังไม่ได้ผลจาก Big Bad Boss นะครับยังไม่ได้ผล เอ ที เค Defense บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรนะ มันยังไปขนาดนี้ได้ ถ้ามันได้ลิงก์ตรงนี้ไปมันจะขนาดไหนนะก็แบบว่าไม่ต้องตั้งคำถามแล้วไปลองเล่นกันเองแล้วกัน <laughs> ไม่ต้องเวอร์แน่ๆอันนี้ปฏิเสธไม่ได้นะครับก็โอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจริงๆแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้วครับผมบ๊ายบาย